หลังจับไปสองตัว ย้ายมาบ้านพักนาย เจ้ายอดวิชาขันขึ้นมีนกป่าขันเลยมา โอ้ออดเดียวไว้ไม้ที่สามนี่มาแล้ว ป่ามาแล้ว ป่ามาแล้ว จัดไปสองไม้สองแต้ม ไอ้ตัวเสียงใหญ่ตัวเมียมาติดแต้มแรกก็ลุ้นตัวเสียงใหญ่ไม่ได้ อ้าว เข้าแล้ว ทำยอดได้ไหมทำ รอลุ้นครับรอลุ้น แสดงมาใหม่ของเก่าเก็บไปหมดแล้ว เจ้าดาวเด่นจะทำได้ไหมแต้มสามไม้ที่สาม หลังเก็บไปสองแต้มแล้ว ต่อไม้เดิม วันนี้เอาเหมือนนกต่อหน่อยว่าวันนี้ มีเสียงใหญ่ๆเหมือนกันมาใหม่ ว่าบ่หูก็หูเด้เขาจะว่าครับต่อหยากกันนะครับ โอ้เสียงใหญ่มาก เสียงมาใหม่ เข้าให้บอล ตายไปแล้ว สิมาให้บ่ เสียงค่อนข้างโต นกมาใหม่ เสียงพอฟังเว้ยนกป่าตัวนี้ เดี๋ยวดูเรื่องที่เขาว่า ดาวเด่น เอาเลยลูก มื้อนี้เฮ็ดดีมาก ขันบ่หยุด เก็บไปสองแต้มแล้ว <coughs> ครับอากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน นกป่า ไต่งอมๆ อยู่สายไฟ เขาว่า เที่ยวดีกันเว้ย เบิ่งเด้อจะมาว่า เอากัดแข้วใส่นกต่อ เจ้าดาวเด่นขันอย่างเดียว เอา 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 มาแล้ว เอา มาแล้ว เอา มีลุ้นละ เอา เอา มีลุ้นละ เอา เรียบร้อย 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 เอา เรียบร้อย